สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับวันนี้มาดูคอนเทนต์เกี่ยวกับเทรนเนอร์หรือว่าอาชีพโค้ชนะอาชีพที่เป็นคุณครูแล้วก็มีลูกศิษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาหรือดนตรีใดๆเนี่ย ผมคิดว่ามันมีจุดอ่อนในหลายๆอย่างนะเทรนเนอร์หลายคนไม่ประสบความสำเร็จนะครับทั้งๆที่มันไม่น่าจะเกี่ยวกับการขายหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการตื้อไม่ได้เป็นอะไรเราเป็นเหมือนอาจารย์เนี่ยเราจะให้ความเชี่ยวชาญกับผู้เรียนใช่ไหมล่ะ เราได้เงินจากความสามารถตรงนั้นนะครับเพียงแต่หลายๆคนเนี่ยพอไม่ได้ไปสนใจในมุมของการขายบ้างเนี่ย จู่ๆลูกค้าก็เทนะ ลูกค้าเททั้งนั้นที่เราสอนดีแล้วเรามีจุดบอดอะไรนะครับเทรนเนอร์หรือโค้ชนะถ้าใครทำอาชีพนี้อยู่ฟังให้ดีๆเลยนะครับคุณอาจจะเจอจุดบอดบางอย่างที่คุณไม่รู้มาก่อนนะครับจนลูกศิษย์เนี่ยหายหัวไปกันหมดโดยที่คุณไม่รู้ตัวและก็ไม่รู้ต่อไปครับเพราะว่าช่วงนี้แพนก็ นึกถึงตอนที่ไปตีกอล์ฟเมื่อวานนะก็เลยเข้าใจตัวเองว่าเนี่ยเราเรียนกอล์ฟหรือว่าฝึกมาเนี่ยก็ 7-8 ปีละ ผมหมดกับเรื่องเทรนเนอร์กอล์ฟนะครับผมว่ามีเป็นแสนนะมี 2-3 แสนนะครับ เพราะว่าก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ถ้าคนที่ผูกพันที่สุดเนี่ยจะเป็นโปรกอล์ฟคนแรกนะครับแกชื่อโปรองอยู่โพธาลัยนะครับเป็นเจ้าของโรงเรียนกอล์ฟไปละ เรียนกับแกเนี่ยมาประมาณ 5-6 ปีเลยนะครับถามว่าเพราะอะไรนะมันถึงมีเคล็ดลับว่าเรียนกันมานานไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเพียงแต่ช่วงที่ผมตีเป็นแล้วเนี่ยก็อยากไปเจออะไรใหม่ๆอยากไปเอาเทคนิคอะไรเงี้ยปรากฏว่าก็เรียนได้ไม่นานนะกับโปรคนอื่นนะครับเรียนได้อาจจะแค่คอร์สเต็มที่ก็2คอร์สอะเราก็เลิกเรียนแล้วนะครับแล้วก็เห็นเลยว่าไม่ได้อยากจะเรียนต่อด้วยนะทั้งนั้นที่เขาก็สอนเก่งนะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบสอนห่วยไม่ใช่นะโปรทุกคนเนี่ยสอนเก่งหมด หรือการไปเข้ายิมเนี่ยผมก็สังเกตเห็นว่าเทรนเนอร์เขาจะเรียก PT ใช่ไหม Personal Trainer เทรนเนอร์ส่วนตัว ผมอยู่กับเทรนเนอร์คนแรกผมเนี่ยก็เกือบ2ปีได้จนฟิตแบบสุดๆจนเล่นเองเป็นละก็เลยเลิกจ้างเพราะว่าอ่านจาก YouTube ดูในคลิปอะไรก็ทำเป็นนะครับ ในขณะเดียวกันที่ยิมเดิมผมเนี่ยผมก็จะเห็นเทรนเนอร์คนอื่นเขาเรียกว่ามีลูก train เนาะ เรียกว่าล้มหายตายจากใช่ไหมนี้ล้มหายตายจากนะครับบางคนก็ไม่สามารถรักษาลูก train ไว้ได้นะครับ คือยังไงครับคือลูก train เนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะกอล์ฟหรือฟิตเนสเนี่ยทุกคนมันมีความมุ่งมั่นหมดแหละไม่งั้นจะเสียตังค์ทำไมชั่วโมงนึงเป็นพันนะครับนะ ต้องเสียตังค์เรียนนะเทรนเนอร์ไม่ได้จะมาสอนฟรีๆเนี่ย ทุกคนก็อยากหุ่นดีสุขภาพดีอยากตีกอล์ฟเก่งใช่ปะอยากเล่นดนตรีเก่งนะครับ แต่ทำไมเรียนไปเรียนมาเนี่ยถอดใจนะครับหายหัวนะครับซึมๆเนี่ยแหละผมก็เลยจะขยายเรื่องตรงนี้ให้ละเอียดนะครับมีประโยชน์แน่นอนเนาะหรือว่าใครที่ทำธุรกิจแนวๆแบบอยากดูแลลูกค้าระยะยาวนะครับที่สไตล์ Key Account เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะลองฟังดูดีๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยมันมาจากการมุ่งเน้นเรื่องการสอนนะ เขาเรียกว่าสอนเก่งนั่นแหละแต่ความสัมพันธ์ไม่ดีเลยนะครับหมายความว่าไงครับก็ให้หรือยัดเยียดด้วยซ้ำนะ กับตัวลูกศิษย์นะครับ สอนแบบตั้งใจทุ่มเท สอนตามตำราใช้คำนี้ก็ได้สอนตามตำราทุกอย่างคือเป๊ะหมดนะครับคำพูดคำจาเนี่ยมันเลยแบบเริ่มจะมีระยะห่างกับลูกเทรนมากไปอันนี้คือโคตรอันตรายนะครับมันก็ขาดความเป็นกันเองผมอยากให้ดูเหมือนครูที่โรงเรียนนะที่แบบ ครูสายวิทย์อะฟิสิกส์คณิตเนี่ย มาแล้วเป็นไงครับซีเรียสตีหน้าซีเรียสมาพูดจาไม่รู้เรื่องจะเห็นเลยนะแต่ครูสังคมครูภาษาอังกฤษอะสังเกตไหมทำไมนักเรียนเขาเรียนแล้วสนุกครูชีวะอย่างเงี้ยคือเรียนแล้วมันได้มีส่วนร่วมมันชิลไงแล้วครูอ่ะยิ่งเป็นกันเองยิ่งแบบ มีสาระอะไรที่แบบผสมกับความบันเทิงอ่ะจะได้ใจลูกศิษย์แล้วมันสอนรู้เรื่องหรือครูสอนคณิตบางคนที่ดังๆอย่างเงี้ยอย่าง The Brain เนี่ยเขาก็สอนแล้วมันแบบสอนสนุกนะครับนักเรียนเขาก็อยากเรียนเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันมุ่งเน้นการสอนโดยที่ไม่เก่งเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยไม่เป็นกันเองการพูดการจาอะไรดูแบบ ผู้เรียนไม่ได้มีส่วนร่วมหรือว่ามันจะต้องมีเรื่องส่วนตัวบ้างนะครับการคุยเรื่องส่วนตัวเรื่องความชอบคุยได้เพราะอะไรเพราะคุณคือเทรนเนอร์ส่วนตัวนะครับคุณเนี่ยดีกว่าเซลล์อย่างพวกผมอีกไอเซลล์อย่างพวกผมเนี่ยมันไม่ใช่จู่ๆซี้ซั้วไปคุยส่วนตัวนะแต่ถ้าเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวแบบมันเหมือนคุณจ้างมาแล้วต้องอยู่กับคนเนี้ยคุณได้ดูลูกค้าเนี่ยเป็นชั่วโมงเนี่ยมันจะต้องส่วนตัวมาก่อนนะครับผมอยากให้ไปเน้นเรื่องความสัมพันธ์ก่อนว่าสนิทประมาณไหนหรือเปล่าผมบอกเลยว่าโปรกอล์ฟที่ผมเรียนต่อด้วยอ่ะคือสนิทนะคุยเรื่องส่วนตัวได้รักษาความลับได้แล้วก็กันเองอ่ะคือผมนี่คุยเรื่องแบบโอ้โหแมนแมนกันได้เลยอ่ะเพราะว่าเฮ้ยใจมันได้ไงแล้วก็คือเรารู้สึกว่าไว้วางใจเนี่ยคือคุณมีคุณสมบัติเทพมากนะเป็นพวกเทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ย เหนือกว่าเซลล์ตรงที่ว่าคุณจะมีโอกาสได้ใจลูกค้าเนี่ย ไว้วางใจเนี่ยตั้งแต่วันแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับต่อมาเรื่องที่2เนี่ยผมเป็นห่วงเหมือนกันคือเมื่อกี้มันจะสัมพันธ์กับเรื่องแรกคือแบบเราสอนตามตำราเป๊ะๆใช่ไหมเราคิดว่าเราสอนดีไง กลายเป็นว่าตำราหนึ่งเล่มใช้กับลูกศิษย์ทุกคนโดยไม่ปรับอันตรายมากครับ เหมือนกอล์ฟอะ คุณคิดว่าโอเคถ้าลูกศิษย์จะตีอย่างถูกต้องเป๊ะๆเนี่ยก็ทำตามตำราสิใช่ไหมแต่คุณลืมดูเรื่องอะไรสรีระอย่างเงี้ยรูปร่างลูกค้าหน่วยก้านความสูงความเตี้ยความดำความขาวอะไรอย่างเงี้ยหรือความรู้ก็ได้คุณครูอ่ะมันคิดว่านักเรียนมันเก่งหมดใช่ไหม แต่ไอ้บางคนมันไม่เก่งอ่ะ มึงเอาตำราเดียวมาสอนนะไอ้เด็กไม่เก่งมันก็ต้องยากมากดิ มันไม่ใช่โรงเรียนเตรียมอุดมนะครับที่แบบไอ้เด็กหัวกะทิมาเรียนพร้อมกันแล้วคุณยัดหลักสูตรที่แม่งเทพที่สุดได้อะนะในบรรดาโรงเรียนเก่งมันก็จะมีตัวที่แบบมันไม่ได้เก่งสุดยอดอ่ะคุณก็ต้องปรับเนื้อหานะครับตามประสบการณ์ตามชีวิตแต่ละคนนะ ประยุกต์ตามเหตุและผลนะครับแต่ละคนมีอะไรที่ไม่เหมือนกันแม้กระทั่งแรงจูงใจก็ได้บางคนเนี่ยคือ รูปร่างความรู้อะไรเนี่ยเหมือนกันน่ะนึกถึงนักเรียนที่โรงเรียนแต่แรงจูงใจแบบไอ้นี่มันอยากเป็นหมอใช่ไหมแต่ไอ้นี่มันอาจจะอยากแบบไปอยู่คณะประมงอ่ะกูอยากเรียนเกษตรอ่ะเกษตรศาสตร์กูอยากอยู่ประมงกูอยากไปทำฟาร์ม แล้วคุณไปยัดไอ้ความรู้ด้านอะไรนะกายภาพกายวิภาคอะไรไอ้พวกนี้มันก็ไม่เอาหรอกเข้าใจปะเพราะงั้นเนื้อหาเนี่ยตำรามัน 100% เนี่ยมันต้องปรับตามลูกศิษย์ลูก train เนี่ยคนนี้อาจจะไปที่70มุมนี้30คนนั้น80 20เข้าใจปะไม่งั้นถ้าไม่ปรับนะแม่งก็หนีหมด ผมเนี่ยเจอโปรกอล์ฟที่แบบโอ้โหใบ cert อะไรมึงเต็มเลย มึงได้รับประกาศนียบัตรอะไรแต่จับกับผมเนี่ยโอ้โหก็กูเป็นแบบเนี้ยสภาพกูแบบมันอย่างเนี้ยแม่งคือท่ามึงยากจนกูไม่รู้เรื่องอ่ะพอไม่รู้เรื่องผมก็ไม่อยากเรียนแล้วนะครับเรื่องนี้แหละเป็นเหตุผล ผมว่าเป็นเหตุผลอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะที่ทำให้คนมันหายหัวเนี่ยเพราะว่าหัวใจของการที่คนมาเรียนด้วยคือเขาอยากได้ผลลัพธ์ใช่ไหมล่ะแต่คุณไม่สามารถสื่อสารผลลัพธ์หรือปรับเนื้อหาให้มันเหมาะได้ก็จบเฮครับนะลูกศิษย์หนีหายนะครับต่อมาอันที่3นะผมมองว่าเป็นเรื่องการไม่สนใจเรื่อง feedback เขาเรียกว่าประสบการณ์ร่วมด้วยประสบการณ์หมายความว่าไอตอนระหว่างสอนเนี่ยแหละกับหลังสอนเนี่ยฟังดีๆนะระหว่างสอนกับหลังสอนเข้าใจง่ายก็คือระหว่างสอนเนี่ยคุณไม่ค่อยใส่ใจมัวแต่เล่นมือถือมัวแต่แชทมัวแต่หายหัวไปทำอะไรผมเคยเรียนกอล์ฟนะแล้วก็แบบโปรกอล์ฟบอกมึงทำอันนี้นะแล้วแม่งก็หายไปสัก 10-20 นาทีอะสงสัยไปโทรศัพท์อยู่มั้งแล้วผมก็ตีไปถูกบ้างผิดบ้างอะแล้วก็กลับมาดูใหม่ก็คือมันไม่ใส่ใจอะตรงๆก็คือแบบดูไม่ใส่ใจใช่ไหมแต่ไอโปรที่ดีๆหลายคนเนี่ยโอ้โหเขาจะถ่ายกล้องถ่ายวิดีโอวิเคราะห์เป็นช็อตเป็นช็อตคือไอระหว่างสอนเนี่ยมึงต้องโคตรใส่ใจเพราะลูกค้าเขาไม่พูดนะบางทีแบบเฮ้ยคุณไม่สนใจผมเลยอย่างเงี้ย คืออย่างที่บอกไงคือมันไว้วางใจอ่ะก็เลยไม่พูดตรงๆนะครับกับอีกอันที่อยากให้ทำคือเขาเรียกว่า feedback กล้าจะถามไหมล่ะคุณลูกค้าเอ้ยลูก train คุณแพนแบบ มีตรงไหนไหมที่ผมต้องปรับผมโอเคไหมครับพี่หรือว่าสอนแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ยมันจะได้เกิดการปรับปรุงร่วมกันนะสมมติว่าโอเคเรา feedback เราก็ต้องรับแรงกระแทกได้เช่นลูกศิษย์บอกว่า ผมอยากให้ปรับการสอนเรื่องนี้นะครับนู่นนี่นั่นเนี่ยคุณก็โอเคนะน้อมรับแล้วก็ไปปรับเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้ซ้ำนะครับแล้วก็การสอนเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับแต่มาอันที่4ครับอันนี้เป็นเรื่องนิสัยแต่ละคนและประสบการณ์อะไรพอมันต่างกันเนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับเขาเรียกว่าพูดไม่รู้เรื่องบางคนมันเป็นเทรนเนอร์อ่ะมันวันๆมันฟิตยิมเนี่ยอย่างเทรนเนอร์ยิมเนี่ยไอเรื่องเล่นกล้ามอะไรมึงเป็นอ่ะแต่มันสื่อสารไม่เป็นมันพูดไม่รู้มัน นึกออกไหมหรือไอเรื่องประสบการณ์อย่างเช่นเทรนเนอร์เป็นผู้ชายแล้วคุณไปเป็นลูก ไปสอนผู้หญิงอย่างเงี้ยคุณก็ต้องพูดให้แบบจริตที่แบบผู้หญิงเขาฟังแล้วโอเคอะแมนแมนด้วยกันมันก็พูดได้แต่ถ้าผู้ชายผู้หญิงบางอย่างไม่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องปรับคำพูดนะครับหรือว่าไอ้อะไรเป็นเชิงทฤษฎีอ่ะฟังยากๆอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนขายของอ่ะพูดสับเสริงเทคนิคกล้ามเนื้ออะไรชื่อภาษาอังกฤษเอาภาษาคนนะครับให้มันเข้าใจง่ายนะแค่นี้ลูกศิษย์ก็จะได้ความรู้แล้วนะครับอย่างที่5ก็คือไอ้เรื่องความต้องการของลูกค้าเนี่ยไม่เคยเข้าใจเลยว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับ ก็มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องแรงจูงใจไงอย่างลูกศิษย์ลูก train เนี่ยแรงจูงใจเขาอาจจะมองที่บางคนเอาแค่พอเล่นเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยเหมือนกอล์ฟหรือฟิตเนสอะเล่นเพื่อสุขภาพก็คือกูไม่ได้อยากมีซิกแพคกูไม่ได้อยากแบบเป็น ลอรี่แม็กอีลอยไทเกอร์วูดหรอกกูเอาแค่เนี้ยเอาให้พอสนุกอะแต่บางคนแบบอยากจะเอาแชมป์อยากจะตีแบบ เขาเราเรียกว่าสู่ความเป็นเลิศเนี่ยคุณก็เหมือนกันครับก็ต้องปรับเนื้อหาเห็นไหมปรับเนื้อหาในการสอนเนี่ยให้มัน match กับแต่ละคนนะครับ คือมันดูไม่ยากหรอกลูกศิษย์แต่ละคนน่ะดูจากการถามก็รู้แล้วหรือว่าดูจากเวลาเขาร่วมกิจกรรมกับเราอะทั้งตีกอล์ฟทั้งออกกำลังกายอะไอคนตั้งใจมันก็ตั้งใจไงแต่ไอคนที่ เล่นไปวันๆมันก็เนี่ยก็ต้องให้ความยืดหยุ่นนะครับอันเนี้ยค่อนข้างซีเรียสนะแต่อย่างที่บอกนะมันจะหย่อนเกินก็ไม่ได้เห็นไหมนักขายนะเทรนเนอร์ต้องมีทักษะการสื่อสารอย่างที่ผมพูดอะคือบางอย่างบางทีลูกศิษย์อะมันมัวแต่เล่นมือถืออันนี้ผมเคยเห็นทั้งเล่นกอล์ฟทั้งฟิตเนสอะ ไอ้เหี้ยแม่งมึงเล่นมือถือเป็น10นาทีอะ แล้วมันเสียเวลาไงพอ train มันก็ไม่เห็นผลเนี่ยเทรนเนอร์ก็ต้องสื่อสารตรงไปตรงมานะครับก็เพื่ออะไรเพื่อเหมือนแบบเอาโอเคแบบอยากให้ลูกค้าแบบรบกวนฝึกเต็มที่นะครับแบบเพราะว่าแบบจ่ายเงินแล้วมันจะได้แบบคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเขาก็จะเข้าใจนะครับพูดดีๆนะครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องการติดตามผลเนี่ยแหละติดตามผลก็คือว่า อย่างเช่นการให้การบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปถามนะว่าเป็นไงบ้างให้การบ้านเนี่ยโอเคไปซ้อมหลังการเรียนเสร็จเห็นไหมมันเหมือนการบ้านที่กลับไปที่บ้านอ่ะคุณครูเขาถ้าเราสอนในห้องมึงรู้เรื่องอะไรไหมอ่ะ มึงก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะครับแต่ทำไมเขาให้การบ้านเราเพื่อให้เราไปฝึกทำนะครับเพื่อให้เราจำได้ว่ามันทำยังไงใช่ไหมล่ะนะต่อมาครับก็เป็นเรื่องที่7ละเป็นเรื่องความแตกต่างจากคนอื่นนะครับอันนี้เทรนเนอร์จะเห็นชัดก็คืออย่างเทรนเนอร์ที่เก่งมากๆเนี่ยความแตกต่างก็คืออะไร ก็ใบ รางวัลถ้วยพระราชทานหรือว่า certificate ระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยโอเคอันนี้ภาพชัดนะ ซึ่งโอเคเทรนเนอร์เนี่ยความโดดเด่นว่าค่าตัวแพงไม่แพงมันก็อยู่ที่เรื่องความเก่งเนี่ยแหละ ยอมรับนะครับเทรนเนอร์บางคนมันเก่งมากมันก็แพงแหละปากหมาหน่อยแต่ยังมีคนเรียนเรื่อยๆเพราะอะไรก็มันแตกต่างไงมันเก่งแต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นเนาะคุณเป็นเทรนเนอร์ที่กำลังฝึกตัวเองไปสู่ความเป็นเลิศเนี่ย คุณก็จะต้องฝึกที่ตัวเองแล้วนะครับผมว่ามันง่ายนะฝึกความเป็นกันเองฝึกเรื่องของการเข้าถึงผู้คนเข้าใจ การติดตามผลการปรับหลักสูตรให้มันเหมาะกับแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดลูกคุณได้ใจลูกค้าแล้วเขาเรียนซ้ำไปเรื่อยๆสะสมแต้มบุญเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ได้ลูกค้าที่ดีเองนะครับไม่จำเป็นหรอกต้องใบ cer ระดับโลกโปรกอล์ฟแถวบ้านผมเนี่ยลูกศิษย์ตึมนะครับสอนอยู่คนเดียวด้วยไม่ได้เป็นเจ้าสำนักอะไรนะแต่ทำไมคนมาเรียนเยอะก็เพราะเขาสอนดีไงเขาไม่ได้มาโอ้โหได้ใบรางวัลเหรียญระดับ PGA ทัวร์อะไรขนาดนั้นด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าความเก๋าด้วยนะครับเนี่ย สุดท้ายนะครับก็คือไม่สนใจเรื่องงานขายใดๆเลย ไม่ upsell ไม่กล้าที่จะเสนอให้ลูกค้าเขาเรียกว่าต่อโปรแกรมอันนี้ไม่น่าเสียดายมาก บางคนโอเคนะสอนไม่แย่นะครับแต่ไม่กล้าคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ตัวเองเฮ้ยขายคอร์สขายอะไรกูไม่เอาอ่ะจริงๆเทรนเนอร์ที่เก่งเนี่ยทั้งกอล์ฟทั้งฟิตเนสหรือว่าดนตรีเนี่ย กล้าที่จะขายของให้ลูกค้าได้ด้วยนะเพราะลูกค้ายังไงก็เชื่อขายอะไร อย่างเช่นกอล์ฟเนี่ยแนะนำพวกไม้กอล์ฟอะไรเงี้ยแนะนำอุปกรณ์กอล์ฟอะไรที่ตัวเองดูแลอยู่ด้วยซ้ำนะครับยังไงลูกศิษย์ก็เชื่ออยู่แล้วซึ่งถ้ามั่นใจจริงอ่ะยังไงลูกค้าก็ซื้อแล้วก็ขอให้มันได้ใช้จริงก็ใจใช่ป่ะให้ส่วนลดไปหรือว่าการนำเสนอพวกโปรแกรมต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ยคือพวกเทรนเนอร์มือใหม่เนี่ยต้นสังกัดก็ต้อง train ดีๆนะเรื่องพวกนี้เพราะว่าเทรนเนอร์เนี่ยแหละคือตัวขายคอร์สขายโปรแกรมของเจ้าสำนักนั้นๆจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นคนใกล้ชิดกับลูกค้ามากที่สุดนะครับ อ่ะก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่ทำอาชีพนี้นะครับ personal trainer หรือว่ากอล์ฟเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณทำมาหากินได้อีกยาวแล้วคุณรักษาลูกค้าได้ยาวนะครับถ้าทำตามที่ผมพูดเนี่ยแต่ถ้าลูกค้าหายหัวไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็มาดูว่าจุดบอดอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหมนะครับ อันนี้เซลล์หรือว่าผู้สนใจก็ฟังได้นะผมว่ามันมีประโยชน์หมดเลยนะครับมาดูกันใหม่ครับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ล้านนะครับในวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามมากเลยนะครับสวัสดีครับ